สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าเรื่องการนำ infographic จากเว็บไซต์นะครับ มาลงใน PowerPoint เราโดยต้องใช้ผ่าน 3 โปรแกรมนี้นะครับ โดยผมจะพูดสรุปสั้นๆอีกรอบนะครับ คือส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะนำมาจากเว็บ freepik.com ซึ่งพอเราโหลดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ เราเลยต้องทำการแตกไฟล์ออกมา หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเปิดผ่าน 2 โปรแกรมนี้นะครับ ถึงจะนำไป ใส่ใน PowerPoint อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ก่อนเริ่มควรจะมีโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็คือขั้นแรกเนี่ยเปิดเว็บ freepik.com นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่อง search ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราอยากได้รูปอะไรเนี่ยเราก็ search เข้าไป นะครับ เช่นผมอยากได้รูปคนผม search คน มันก็จะขึ้นคนนะครับเต็มไปหมดเลย สมมติผมอยากได้รูปรถนะครับ ผมลองพิมพ์ car ดู มันก็จะมี car มีอะไรเนี่ยครับเต็มไปหมดเลย นะครับ ทีนี้ผมลองผมอยากสมมติครั้งนี้ผมอยากได้รูปคน ผมก็จะกลับไปที่รูปคนนะครับ ก็จะมีให้เราโหลดเต็มเลย ทีนี้เนี่ยเวลาจะโหลดนะครับ อันไหนที่มันขึ้นเป็นพรีเมียมเนี่ยครับ มันจะต้องเสียเงินสมัครสมาชิกก่อนถึงจะโหลดของเขาได้ แต่ถ้าไหนที่มันขึ้น selection แบบนี้คือเราโหลดได้เลย นะครับ ก็ เราอาจจะสกรีนไปเลยครับ คืออาจจะติ๊กอันนี้ไปเลยก็ได้ว่าให้มันขึ้นแต่ เฉพาะที่มันโหลดได้ฟรีอะครับ เราก็เลือกโหลดนะครับ คือมีให้เลือกหลายหน้าเลย สมมติผมชอบรูปนี้ นะครับผมกดเข้าไป เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ เข้าอันนี้ครับ ฟรีดาวน์โหลด จากนั้นมันจะโหลดภาพมาให้เรานะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง พอโหลดเนี้ยเราก็เข้าไปแตกไฟล์มันนะครับ พอเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นอันนี้นะครับ มีหลายไฟล์ ซึ่งไฟล์ที่เราจะใช้ ก็คือตัวเนี้ยครับที่เป็น AI นะครับ คือถ้าบางอันเนี่ยครับโหลดมาแล้วเนี่ยมันมีแต่ JPEG เนี่ยครับ มันก็จะเหมือนกับจะไปแยกส่วนในภาพไม่ได้ เหมือนกับว่าถ้าผมโหลดมาเป็น JPEG ใช่ไหมครับเหมือนกับผมจะไปดึงเฉพาะ คนคนนี้ออกมาไม่ได้ เหมือนกับแยกส่วนของในภาพนี้ไม่ได้ นอกจากเราจะ crop ไปทำอะไรกับมันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟล์ AI เนี่ยเราจะเหมือนกับไปแยกส่วนมันได้ โดยถ้าไหนสมมติโหลดมาเนี่ยมันมีแต่ EPS ก็คือไม่มี AI เนี่ยครับ มันจะยุ่งยากตรงที่ว่าไอ้ไฟล์ AI เนี้ยเราสามารถเปิดผ่าน Inkscape แล้วก็เข้า PowerPoint ได้เลย แต่ EPS เนี่ยมันต้องผ่านโปรแกรม Adobe Illustrator ก่อน แล้วค่อยผ่าน Inkscape แล้วถึงจะมา PowerPoint อีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามันจะขั้นตอนมันจะมากกว่านะครับ ก็คือแต่อันนี้มันมีไฟล์ AI แล้วก็เปิดผ่าน Inkscape ได้เลยนะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ ถ้าเรา double click เนี่ยมันจะไปเข้าผ่าน Adobe นะครับ Illustrator แล้วก็คลิกขวา Open นะครับ ผ่าน Inkscape เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้ก็กดโอเคเลยนะครับ มันก็จะอันนี้นะครับโผล่หน้านี้ขึ้นมาผมจะซูมเข้าไปหน่อยนะครับ กด Ctrl แล้วก็ scroll นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการนำไปใช้ก็คือ ถ้าเรากดอันนี้ครับ คือเวลาพวกไฟล์ infographic ที่เป็น AI เนี่ยมันจะเป็นพวกภาพหรือแบบหลาย ๆ ชิ้นส่วนซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติผมกดเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเป็น background เนี่ยครับมันจะเป็น background อันนี้เราก็ลบทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราอยากได้คนไหนเนี่ย ก็เลือกไปได้ครับ แต่ว่าตอนแรกพอกดปุ๊บเนี่ยครับ มันจะเป็นไฟล์อันใหญ่ก่อน มันกับไปทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าผมก๊อปอย่างเงี้ยไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปทั้งอันเลย อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าสมมติผมอยากได้แค่ เป็นคนๆไปนะครับ ผมจะต้องคลิกขวาแล้วก็เลือกที่ ungroup อันนี้นะครับ ซึ่งเราจะ ungroup จนกว่ามันจะเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆแบบว่าแยกชิ้นส่วนนะครับ อย่างเงี้ยครับ พอมันขึ้นเห็นไหมครับ มันแยกแยกแยกแล้วเนี่ย เราถึงจะเลือกได้นะครับ ซึ่งถ้าจะเห็นว่าถ้าผมลาก ผมกดแค่คนตรงนี้แล้วผมลากเนี่ย เห็นไหมครับ มันแยกมาได้หมดเลย เห็นไหมครับ ซึ่งผมเนี่ย สมมติผมชอบคนนี้แล้วกันนะครับ วิธีการคือผมจะต้องรวบให้มันขึ้นอย่างเงี้ยครับ ลากเราไปทั้งคนเนี่ยครับ แล้วก็ Copy มันไปนะครับ คลิกขวา Copy หรือจะกด Ctrl C ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปวางใน PowerPoint อย่างเงี้ยครับ สมมุติผมอยากได้คนหนึ่งเป็นผู้ชายสมมุติผมชอบคนนี้นะครับ สมมติ ผมก็รวบปึ๊บ ลากไปใช่ไหมครับ ผม Ctrl C ก็มาแล้วยืนคู่กัน นี่นะครับ แต่อีก ประเด็นคือเวลาเราก๊อปมาเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบติดพื้นหลังขาวเห็นไหมครับ วิธีการก็คือนะครับ ถ้าแบบเร็วๆเลยเนี่ย ก็คือ สมมติผมเปลี่ยนพื้นหลัง สมมติผมเป็นสีเทาเข้มอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะตัด วิธีการก็คือ ผมดับเบิลคลิกที่ภาพนะครับ มันจะขึ้น format หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน2016 นะครับ ผมกดที่ color แล้วผมเลือกนี่ครับ set transparent color แล้วผมก็ กดที่สีขาวปุ๊บ background ขาวมันจะหายไปเห็นไหมครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเนียน คือมันจะเนียนไม่เนียนมันจะ แล้วแต่ภาพด้วยครับ มันไม่ได้เป็นทุกภาพ ถ้าอย่างอันเนี้ย ถ้าเราแบบว่า อยากเก็บรายละเอียดเยอะเนี่ย ก็คือวิธีง่ายแรกๆก็คือใช้เป็นพื้นหลังขาวไปเลย มันก็จะเนียน นะครับ แต่ว่าถ้าแบบเราอยากใช้พื้นหลังสีจริงๆนะครับ ก็คือ ตอนนี้ครับ มันยังมีพื้นหลังขาวใช่ไหมครับ เรามาใช้อันนี้แทนครับ ดับเบิลคลิกเหมือนกัน แต่ว่าใช้เป็น remove background อันนี้นะครับ อันนี้ผมที่ว่าเคยสอนในอีกคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คือวิธีการเนี่ย ถ้าไม่ทันไปดูย้อนหลังได้ในคลิปนั้นนะครับ เราจะเลือกภาพส่วนที่มันอยากให้พื้นหลังยังอยู่ครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สมมติผมโอเคกับมันแล้วผมกด keep change อย่างเงี้ยครับ มันก็จะดูเนียนกว่า แต่มันก็ ยังไม่เนียนมากเท่าไหร่ครับ คือถ้าให้ผมแนะนำก็เป็นพื้นหลังขาวเนี่ยโอเค มันจะเก็บ อะไรได้ค่อนข้างโอเค นะครับ ทีนี้เราเวลาเราก๊อปมาใช้เนี่ยเราก็ แต่งอะไรกับมันก็ได้ครับ เช่นผมยกตัวอย่าง สมมติผมสร้าง ที่ยืนอย่างนี้นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คือเหมือนกับนำมาประยุกต์ใช้ได้ นี่ครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ส่วนพวกเทคนิค basic อะไรที่ผมทำก็คือไปดูย้อนหลังในคลิปพวกเทคนิคการทำ PowerPoint ได้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะลองยกตัวอย่างให้อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน สมมติ ผมชอบอะไรดีเป็นสมมติเป็นบ้านแล้วกันนะครับ Home มันจะขึ้นมาเต็มเลยใช่ไหมครับ ก็เลือกอันที่เรารู้สึกโอเคครับ สมมติผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้นะครับผมก็กดโหลด เหมือนเดิมครับ จากนั้นเราไปแตกไฟล์มันออกมา อันนี้มีไฟล์ AI นะครับก็เปิดผ่าน Inkscape เลย โอเค เราก็จะได้อันนี้มานะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับอันนี้มันจะมีพื้นหลังด้วยเราลบออกไปเสร็จปุ๊บ นี่ครับมันจะเป็นไฟล์เดิมแล้วก็คลิกขวา ungroup เห็นไหมครับจนมันแยกออกเป็นส่วนๆเสร็จปุ๊บผมก็ สมมติผมชอบบ้านบนผมก็รวบ อย่างนี้นะครับ ผม copy ไป Ctrl C ผมเอามาวาง เห็นไหมครับมันยังติดพื้นหลังขาวใช่ไหมครับ สมมติผมจะทำสมมติง่ายๆหน้านี้สมมติผมทำแบบ จะสื่อถึง ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับมีบ้านอยู่ด้วยกัน อันนี้ผมทำเร็วๆก็เอาพื้นหลังขาวออก อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเอาคนมายืนหน้าบ้าน อะไรแบบประมาณนี้ครับที่ การนำมาใช้งาน ซึ่งถ้าสมมติผมอยากได้รถผมก็ ไปเสิร์ชคำว่ารถ นะครับก๊อปมาเหมือนกัน มีหลายแบบเลยนะครับรถ สมมุติผมชอบอันนี้ ผมกด เหมือนเดิมนะครับกดโหลด แตกไฟล์ วิธีการมันเหมือนเดิมเลยนะครับ นี้มีไฟล์ AI ด้วยก็เปิดผ่าน Inkscape เลย นะครับ เดิมครับ ลบพื้นหลังออก ผมก็ ungroup นะครับ คือบางทีเนี่ยเราจะเจอว่าพอเรา ungroup แล้วเนี่ยเหมือนกับ มันกลายเป็นเหมือนกับเห็นไหมครับ มันแยกเป็น2ส่วน สมมติผมชอบคันสีแดงใช่ไหมครับ ผมอยากได้คันสีแดง ผมก็มาเล็งที่คันสีแดงครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมก๊อปมาเนี่ย มันยังเหมือนกับ มันยังเป็นไปไม่ทั้งคันอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับมันยังติดกับอันอื่นด้วย ผมก็ ungroup ไปอีก เห็นไหมครับ จนมันไปเฉพาะของมันแหละ อย่างเงี้ย ผมก็ copy มา อย่างเงี้ยครับ ผมลองย่อนิดนึง กับมีบ้านมีรถ รถผมก็เหมือนเดิมนะครับ เอาพื้นหลังขาวออก นะครับ พื้นหลังขาวหายไปแล้ว อันนี้รถอาจจะใหญ่ไปหน่อยก็ย่อหน่อย นี่ครับ ก็ประมาณ อะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยครับ ที่เอาไปใช้ เราก็พิมพ์เนื้อหาอะไรทีก็ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยลองถามในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยตอบให้ นะครับ ขอบคุณครับ